เอาละครับ กราบสวัสดีเพื่อนรักนักตกปลาทุกๆท่านนะฮะพบผมอีกแล้วช่อง The Bas Fishing on Tour นะ ช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะครับผม ก็วันนี้อยู่กับมุมนี้อีกแล้วนะ ห่างหายไปนานมากๆนะ ที่ไม่ได้มารีวิวอุปกรณ์ตกปลาให้เพื่อนๆดูนะ หรือว่ารีวิวรอกให้เพื่อนๆดูนะ ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะว่าสำหรับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหมึกแล้วนะสำหรับประเทศญี่ปุ่นนี่ก็ใกล้เข้ามามากๆแล้ว ก็คือตอนนี้ก็ตกได้แล้วนะ ตกได้แล้วหมึกค่อนข้างไซส์ดีด้วยนะผม
Okay.
ก็วันนี้เกริ่นมาขนาดนี้แล้วต้องมารีวิวอุปกรณ์ตกหมึกแน่นอน ซึ่งเป็นรอกตัวไหนก็มาดูนะฮะ นี่ฮะสำหรับรอกที่ผมจะเอามารีวิวนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะผม สายตกหมึกเนี่ยสายตกหมึกต้องรู้จักนะ ตัวนี้ก็คือ Daiwa Emeraldas นะฮะ แต่ว่าซีรีส์นี้ผมเอามารีวิวก็ไม่ใช่ Emeraldas ธรรมดาก็จะเป็น Emeraldas MX นะครับผม แต่ว่าผลิตปีไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมซื้อมาใช้งานเอง แล้วก็เป็นรอกมือสองที่ได้มาจากซื้อทยะเช่นเดิมนะผม สภาพสวยๆนะหล่อๆตัวนี้นะผม ก็
Okay.
รายละเอียดคร่าวๆ แล้วก็สเปคภายในแล้วก็เทคโนโลยีที่ทาง Daiwa เขาให้มา มันจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมนะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยนะอ่ะนะฮะเพื่อนๆ ก็มาดูรายละเอียดภายนอกกันก่อนนะครับผม รายละเอียดภายนอกก็มาดูร่องรอยนะฮะร่องรอยการใช้งานเพราะว่ารอกตัวนี้ผมได้มาเป็นรอกมือสองเช่นเดิมนะ เป็นรอกมือสองราคาก็แอบแอบแรงอยู่นะเพื่อนๆอ่ะมาดูรายละเอียดภายนอกคร่าวๆอ่ะสำหรับตัวนี้อ่ะบอกเลยว่าสีนี่ค่อนข้างทนนะ ค่อนข้างทนเลย ดูนะผมอันนี้ผมใช้งานมาแล้ว ปกตินี่ Daiwa หรือว่ารอกธรรมดาตัวอื่นนะ เวลาใส่กับตัวคันนะผม มันก็จะตรงนี้จะชอบถลอกนะ คันมันจะชอบกินสีไปนะ เนี่ยตรงเนี้ย แต่ตัวนี้โอ้โหใช้มาหลายรอบมาก แต่ก็ยังยังสวยอยู่นะ ไม่มีรอยเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็สีที่เขาให้มานี่โอ้โหสีออกสีเหลือบม่วงๆนะ
Okay.
สีเหลือบม่วงๆนี่ดูสะท้อนใส่ไฟนี่อย่างงามนะเพื่อนๆ โคตรหล่อนะตัวนี้
Wow.
เนี่ยฮะพวกตามหนอบตามไอ้นี่นะ ไม่มีรอยนะเพื่อนๆ ไม่มีรอยเลยนะ อ่ะมีอยู่ที่หนึ่งก็ตรงนี้นะ ตรงนี้ทุกตัวนี้ถ้าใช้งานมาแล้วผมว่า ถ้าคนที่ไม่ค่อยถนอมรอกนะอย่างอย่างอย่างผมนะ ถ้าได้ปลาเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบทิ้งคันอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะชอบวางตรงนี้ปึ๊บนะฮะ กับพื้นเลยนะ <laughs> วางปึ๊บกับกับพื้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยนะผม เนี่ยมีแค่ตรงนี้ที่เดียวเลยนะผม อันนี้คือผ่านการใช้งานมา ค่อนข้างบ่อยแล้วนะผมก็ช่วงนี้ก็ออกทะเลแต่ยังไม่ทันมีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะก็รอติดตามรับชมกันนะฮะ แล้วก็มีตรงนี้นะตรงนี้ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเอามือลูบไปนี่มันจะเป็นรอยขรุขระเลยนะ ก็เช่นเดิมนะวางกับพื้นเนี่ยบางทีโรเตอร์มันอยู่อย่างเงี้ยวางกับพื้นป้าบ ลงไป ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยสองที่เนี่ย สองที่นี้จะโดนบ่อยนะผม ที่อื่นนะก็ยังสวยนะผมยังสวยงามเหมือนเดิม เนี่ยขอบตรงนี้ขอบ spool นี้ก็ยังแบบกิ๊บๆนะฮะไม่โดนพื้นไม่โดนอะไรเลย โอ้โหเสียงสุดยอดนะฮะ นี่นะฮะ ก็เนี่ยรายละเอียดภายนอกคร่าวๆก็จะมี ประมาณนี้นะเพื่อนๆ สวยยังยังสวยยังหล่ออยู่นะตัวนี้
Okay.
ก็ไปดูรายละเอียดภายในนะว่าทาง Daiwa เนี่ยเขาให้เทคโนโลยีตัวไหนติดมากับ อ่ารอกตัวนี้บ้างแล้วก็สเปคมัน ที่ทาง Daiwa นะฮะให้มานะเบรกเท่าไหร่แล้วก็ อัตราการเก็บสายใส่สายได้เท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับผมก็มาดูรายละเอียดภายในกันนะว่าทาง Daiwa ให้อ่า เบรกแล้วก็อัตราการใส่สายหรือว่าอัตราการทดเกียร์ของเขานะฮะ มาเท่าไหร่นะสำหรับเจ้า Daiwa ตัวนี้อ่ะมาดูชื่อเต็มๆของเขาก่อนนะ สำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็น รหัส พี อี H อ่า พี อี ขีด H ขีด ดี เอช นะครับผมก็จะเป็น Daiwa Emeraldas MX สองห้าศูนย์แปดนะฮะ พี อี ขีด H ขีด ดี เอช นะฮะ ก็ชื่อค่อนข้างยาวนะเพื่อนๆก็อย่าไปจำมากแต่ว่า ชื่อมันมีผลต่อการที่เวลาเราเลือกซื้อนะฮะ ก็เราอยากได้อัตรารอบเท่าไหร่ ทุกตัวทุกตัวหนังสือที่เขาเขียนมานะฮะมันมีความหมายนะฮะ ก็คือสำหรับรอกตัวนี้สำหรับรหัสตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรอบสูงสูงสุดของของเจ้าตัวนี้เลยนะ ของซีรีส์นี้เลยนะผมเป็นรอบเป็นรอบสูงสุดนะฮะ ให้รอบมา ห้าจุดหก รอบต่อการหมุน ต่อการหมุนแขนหนึ่งรอบนะฮะก็คือ ห้าจุดหก ต่อหนึ่งนะฮะ ก็คือยังไงนะฮะหมุนเนี่ยแขนหมุนเนี่ยครบหนึ่งรอบนะฮะโรเตอร์เนี่ยมันจะหมุนไป ห้าจุดหก รอบนะฮะ ซึ่ง เก็บสายได้ถึง แปดสิบสี่ เซนนะต่อการหมุนหนึ่งรอบของเขาเนี่ย แปดสิบสี่ เซนเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆแล้วก็ไวมากๆนะค่อนข้างไวนะสำหรับ สำหรับรอกสปินนิ่งนะฮะให้รอบมาขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ได้เป็นแขนคู่มานะ แขนคู่ก็มีข้อดีและข้อเสียนะแขนคู่มันจะทำให้ตัวรอก balance นะผม เนี่ยเวลาหมุนมันจะไม่แกว่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาตัวอื่นมาหมุนให้เพื่อนๆดูนะว่าแขนเดี่ยวมันเป็นยังไงนะอ่ะตัวนี้นะอันนี้ผมเอาไปตก เอาไปตกเบ็ดทุ่นนะอ่ะถ้าหมุนเร็วๆมันจะแกว่งนะวืบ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 นะ เนี่ยตัวรอกมันจะโยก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 เลยนะ เนี่ย อ่ะ นี่นะฮะ แขนคู่นะครับ แขนคู่มันได้มา มันจะ balance นะเพื่อนๆ เนี่ย มันหมุนนิ่งมากเลย นี่ฮะ นี่คือข้อดีของเขานะ แล้วก็แบบเวลาเราจับ เราคว้าจับฝั่งไหนก็ได้นะเพื่อนๆ เราจับสามารถจับโดนได้ง่ายนะ
Okay.
ซึ่งข้อเสียของมันก็คือมันหนักขึ้นแค่นั้นเองนะ เนี่ยสำหรับตัวแขนเนี่ย สิบห้ากรัม เนี่ยเพื่อนๆ อ่ะผมถอดให้ดู แค่ตัวแขนนะครับ สิบห้ากรัมนะ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆ สำหรับที่เขาให้มากับเวลาเราไปเล่นนะ มันมันสะดวกขึ้นนะเพื่อนๆ สิบห้ากรัม ปกติตัวแขนเดี่ยวของเขานะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย อ่า ไม่ใช่สิ สองร้อยกรัมนะเพื่อนๆ สองร้อยกรัม แต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้ากรัม เป็น สองร้อยสิบห้ากรัมนะ เพราะว่าได้แขนคู่มาด้วยนะผม แล้วก็ อ่า เบรกสูงสุดนะฮะ เบรกสูงสุดของเขาก็จะอยู่ที่ เจ็ดกิโลนะเพื่อนๆ โอ้โห เราตกหมึกนะ ตกหมึก หมึกจะตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เขาให้มาถึง เจ็ดกิโลนะเพื่อนๆ เหลือเฟือนะ เหลือเฟือสำหรับระบบเบรกของเขา แล้วก็ อ่า อัตราการเก็บ การเก็บสายก็จะอยู่ที่ แปดสิบสี่ เซนนะครับผม แล้วก็สายเนี่ย ส่วนใหญ่ตกหมึกนะฮะ ตกหมึกเราก็จะใช้สาย พี อี ศูนย์จุดแปด พี อี หนึ่ง นะฮะ ไม่ ไม่มากหรือไม่น้อยกว่านี้นะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบค่า basic นะฮะ basic ในการใส่สายของการตกหมึกนะฮะ ไอตัวนี้นี่ผมใส่เป็นสาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะฮะ พี อี ศูนย์จุดแปด จะใส่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น พี อี หนึ่ง ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะฮะ โหเพื่อนๆ เหลือเฟือนะฮะ เหลือเฟือ มันก็เผื่อเวลาติดหินขาดเงี้ยเราก็ดึงข้างในออกมาใช้ได้นะ แต่ว่าใส่ใส่สายให้มันเต็ม spool ไว้จะตีไกลกว่านะเพื่อนๆ แล้วก็ ball bearing ที่เขาให้มานะเพื่อนๆ สำหรับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ให้มา เจ็ดบวกหนึ่ง ball bearing นะฮะ เจ็ดลูกปืนนี่ก็คือลูกปืนภายในปกตินะฮะ แล้วก็บวกหนึ่งอีกหนึ่งนี่ก็คือเป็นลูกปืนกันตีกลับนะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ย มันจะดึงกลับได้ แล้วก็มี มี safe ตีกลับให้ด้วยนะฮะ อันนี้ถ้าเราปลดมาอีกฝั่งหนึ่งมันจะหมุนสองด้านได้นะ
Okay.
เนี่ยนะฮะ ก็มาดูนะฮะว่าทาง Daiwa นะให้เทคโนโลยีตัวไหนใส่ ใส่มากับเจ้ารอกตัวนี้บ้างนะฮะว่ามีนวัตกรรมตัวไหนของ Daiwa นะที่เขายัดเข้ามาในรอกตัวนี้นะ ก็ไปดูกันนะครับผม มาก็มาดูนะว่าเจ้ารอกตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้ผมก็ได้ไปอ่านมาคร่าวๆนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผิดพลาดยังไง หรือว่าแบบข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขอกราบขออภัยไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ส่วนถ้ามีข้อมูลดีๆ หรือว่าแบบข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะ ก็คอมเมนต์บอกผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับรอกตัวนี้ก็ให้ระบบ Max Seal มาด้วยนะสำหรับรอกตกหมึกตัวนี้ ก็ทุกทุกๆซีรีส์นะของอ่า Daiwa Emeraldas นะ จะได้ Max Seal มานะ ระบบ Max Seal นี่นะ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะ Max Seal Max Seal คืออะไรนะ Max Seal ก็คือระบบกันน้ำแล้วก็กันสิ่งสกปรกนะ เข้าไปในพวกห้องเครื่องพวกเกียร์โรเตอร์เขาได้นะ มันจะเป็นอ่าน้ำมันชนิดพิเศษนะฮะ เป็นน้ำมันแม่เหล็กนะเพื่อนๆ ที่ทาง Daiwa เขาอ่าสร้างขึ้นมานะ ก็อันนี้ผมจะไม่เจาะลึกมากนะฮะ ก็คือมันเป็นระบบป้องกันสิ่งสกปรกแล้วก็น้ำเค็มเข้าไปในห้องเครื่องเพื่อทำลายอ่ะพวกเฟืองพวกไอ้นั่นเขานะฮะเขาทำขึ้นมาเพื่อ safe นะ เนี่ยมันจะอยู่มันจะอยู่ใต้โรเตอร์อีกทีหนึ่งนะ
Okay.
อันนี้คือ spool นะ นี่ฮะ spool เนี่ยมันจะอยู่ในเนี่ยข้างใต้มันมันต้องถอดโรเตอร์ตัวนี้ออกนะ มันมันถึงจะเห็นน้ำมันอ่าของ Max Seal เขาได้นะ ซึ่งน้ำมัน Max Seal ตัวนี้นะ ใช้กับตัวอื่นไม่ได้ ระบบ Max Seal ต้องใช้น้ำมันของระบบ Max Seal เท่านั้นนะเพื่อนๆ จะใช้กับน้ำมันตัวอื่นไม่ได้ มันจะกันน้ำไม่ได้นะ ถ้าสำหรับน้ำมันตัวอื่นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ให้อ่าระบบเวลาปลาลากนะ A เอ ที ดี นะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะมีแบบบูทอยู่ตรงนี้ แต่ที่จริงแล้วเราไปเปลี่ยนเป็นลูกปืนได้เนี่ย ตรงเนี้ย ซึ่งถ้ามันมีลูกปืนอยู่ปลายเสาแบบนี้นะ เวลาเราเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปเนาะ เวลาปลาลากมันก็จะ smooth ขึ้นนะเพื่อนๆ มันลื่นนะฮะ แต่อันนี้มันยังเป็นบูทมันยังโยกได้อยู่นะ เนี่ยมันจะไหลลื่นนะ มันมันจะ smooth เวลาสู้ปลาหรือว่าสู้หมึกของเรานะ ซึ่งรอกตกหมึกมันมันใช้เบรกค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ เบรกเวลาเราไม่ใช่อะไรนะ เราก็ใช้เบรกเบานี่แหละ แต่ว่าเวลาแบบ jerk เหยื่อหมึกมันจะแควกแควกแควกนะเพื่อนๆ มันจะ smooth ขึ้นเยอะนะครับผม แล้วก็ให้สำหรับโรเตอร์นะ ให้เป็น air rotor มานะเพื่อนๆ air rotor แล้วก็ขีบทองตรงนี้ ขีบทองตรงนี้ไม่ได้ทำมาไว้เพื่อสวยเฉยๆนะเพื่อนๆ เขาหลบมุมตรงนี้มาให้ มันลื่นนะเพื่อนๆ เวลาสายเวลาเราตีออกไปสายมันลูดออกไปเนี่ย ฟึบฟึบเนี่ย มันจะ smooth ขึ้น มันจะลดแรงเสียดทานได้เยอะขึ้น แล้วก็ตี ตีอ่าโยตีหมึกเราส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นนะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นอลูมิเนียม
Okay.
anodize สีน้ำเงินนะ อันนี้ผมใส่สายแล้วมันก็เลยไม่เสียงมันมันก็เลยไม่ดังปิ้งปิ้งนะ ตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นคล้ายๆพลาสติกหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆ แต่ว่าตัว body ของเขาเนี่ยเป็นเป็นอลูมิเนียมนะ เป็นอลูมิเนียมเบานะ เบามากๆ เบาจริงๆ <laughs> แล้วก็ถ้วยเบรกข้างในเนี่ย มันจะเป็นผ้าเบรกนะ ข้างใต้ต้องถอดคลิปอันนี้ออกก่อน จะเป็นผ้าเบรกนะ เนี่ยฮะ สวยนะเพื่อนๆ หล่อๆเลยตัวนี้ แล้วก็ตัว body ของอ่า ของตัวรอกนะเพื่อนๆ มันจะเป็น body body เอ บี เอส นะ เอ บี เอส แข็งแรงทนทานแต่ก็ยังน้ำหนักเบาอยู่นะ
Wow.
นี่นะเพื่อนๆ เบาเบานะฮะ ถือว่าเบามากๆนะผม แล้วก็ให้เป็นระบบอ่าดิจิเกียร์นะฮะ ดิจิเกียร์นะครับผม เนี่ยมันจะเป็นเฟืองข้างใน เฟืองเขาจะลดน้ำหนักมาใช้วัสดุอุปกรณ์ที่น้ำหนักเบาแต่ยังทนทานแข็งแรงอยู่นะ ซึ่งทำให้ยังหมุนเนียนเหมือนเดิมนะครับผม ให้ดิจิเกียร์มานะครับผม
Wow.
ก็สำหรับเจ้ารอกตัวนี้นะเพื่อนๆ ก็น่าจะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะ หรือขาดตกบกพร่องยังไงเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลหรือว่าท่านไหนใช้ตัวนี้อยู่นะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกบุญผมด้วยนะเพื่อนๆ ผมก็ซื้อมาใช้งาน เอามาเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมเฉยๆนะผมให้ดูความสวยอีกรอบนึงนะะฟังเสียงก่อน เสียงค่อนข้างแว้นนะเพื่อนๆ ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ปิดคลิปกันเลยนะ เอาละครับ เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆสำหรับเจ้า Daiwa Emeraldas MX ตัวนี้นะฮะ มันพิเศษยังไงหรือว่านานาท่านไหนใช้อยู่นะ อยากรู้ว่าเทคโนโลยีที่ทาง Daiwa เขาติดมาเนี่ย มันมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง มันมีไว้เฉยๆหรือเปล่านะ ก็บางทีคลิปนี้อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้นานาท่านที่ใช้งานอยู่หรือยังไม่รู้นะฮะ หรือท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะฮะ ก็
Okay.
เก็บไปพิจารณานะครับผม ก็เนี่ยฮะมันพิเศษยังไง ผมก็ได้รีวิวไปแล้ว หรือว่าผิดพลาดประการใดนะเพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ถ้านานาท่านไหนที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้ให้นานาท่านอื่นด้วยนะ แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ให้ผมด้วยนะผมก็ไม่ห่วงพื้นที่สื่อนะ ก็จัดมาเลยนะเพื่อนๆ ก็สำหรับ อี พี นี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปตกหมึกให้นานาดูนะฮะ จะแห้วหรือไม่แห้วยังไงก็เดี๋ยวลงให้นานาได้ได้รับชมนะ ครับก็ฝากติดตาม Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ทางช่องทาง YouTube ของช่อง The Bas Fishing on Tour ไปด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะฮะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ บ๊ายบายโย